สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม MIR4 นะครับผมหรือ MIR4 นะครับวันนี้ผมก็มีวิธีการดัน CP นะครับบอกเลยว่าเป็นหมื่นนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้ Dark Steel หรือเหล็กดำเลยนะครับซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะอยู่ในโหมดของการฝึกฝนครับก็คือสภาวะร่างกายกับพลังฉีผมจะมาบอกให้ว่าของแต่ละอย่างมันสามารถหาได้จากที่ไหนบ้างยังไงซึ่งมันก็เป็นเทคนิคที่หลายคนสามารถเอาไปทำแล้วก็เล่นดัน CP ได้อย่างรวดเร็วนะครับผมโอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้านึกถึงอุปกรณ์ Gaming Gear ต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกัน 2 ปีเปลี่ยนใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อม และสำหรับใครนะครับผมที่เติมเงิน ROX นะครับหรือเติมเงินเกมอื่นๆนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับยังไงก็ฝากร้าน RICHMAN Shop ไว้ด้วยนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับผมมีให้เลือกหลายเกมเลยนะครับกดลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะครับผม ต้อง RICHMAN Shop เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สภาวะร่างกายหรือพลังฉีนะครับผมหรือในโหมดของการฝึกฝนเนี่ยนะครับ2อย่างนี้นะครับซึ่งมันจะอยู่ด้วยกัน2อย่างนะครับเราควรจะทำอะไรก่อนนะครับคิดง่ายๆว่าด้านหน้าเนี่ยสภาวะร่างกายเนี่ยเราจำเป็นต้องปลดอยู่แล้วครับเพราะว่ามันมีส่วนที่พ่วงกันนะครับผมระหว่างการปลดหอคอยพิชิตนะครับซึ่งผมจะไม่ได้พูดในครั้งนี้นะครับแต่เอาง่ายๆว่าพลัง สีกับสภาวะร่างกายเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ ปลดหอคอยด้วยนะครับโอเคนะครับด้านนี้เนี่ยนะครับคือสภาวะร่างกายคุณเห็นไหมครับ CP เนี่ยที่ได้มาเนี่ยคือ 4,943 ส่วนพลังสีเนี่ย 5,096 บอกเลยว่าจริงๆเนี่ยมันได้เป็นหมื่นนะครับมันได้เป็นหมื่นเลยนะครับกับการดัน CP ที่ของพวกนี้และผมบอกเลยว่ามันคือการดันพลังภายในบางคนเนี่ย CP เยอะก็จริงนะครับแต่มันดัน CP โดยการใช้หินเลือดนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาสู้กันจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ย CP ต่างกัน 1,000 2,000 3,000 ก็ยังสู้ได้นะครับผมดังนั้นก็ลองดูแล้วกัน วันนี้ผมก็แนะนำเทคนิคการอัพสภาวะร่างกายก่อนนะครับสภาวะร่างกายเนี่ยเวลาเราอัพเนี่ยส่วนใหญ่มันจะใช้พวกใบสมุนไพรนะครับพวกเห็ดหลิงจือนะครับพวกรากนะครับผมสมุนไพรผลไม้นะครับผมสัตวัตนะครับแล้วก็น้ำมันบุปผาพวกนี้เนี่ยจริงๆจะมี drop ตาม map นะครับอย่างน้ำมันเนี่ยหลายๆคนถามว่า drop ที่ไหนส่วนใหญ่จะ drop พวกเขาวงกตนะครับจะมีอยู่ในนั้นแต่ว่ามอนมันจะถึกเลือดเยอะหน่อยนะครับผมจะยกตัวอย่างให้นะครับ สมมุติว่า ผมจะให้ดูว่ามัน drop ที่ไหนใช่ไหมคุณก็ผมเอาของบีชอนแล้วกันเผื่อบางคนก็แบบว่า เลเวลยังน้อยๆกันอยู่นะครับเนี่ยพวกเขาวงกตปีศาจกระทิงนะครับเนี่ยพวกนี้จะมีเห็นไหมครับน้ำมันนะครับแล้วก็ลูกแก้วดำส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ในดันพวกนี้ครับเห็นไหมนะครับเห็นไหม ถ้าเราอยากจะได้สีฟ้าใช่ไหมเราก็ ไปดูที่เขาวงกตที่เลเวลสูงขึ้นไปก็คือเป็นฉากของฝั่งอสรพิษเห็นไหม นะครับผมเนี่ยเขาวงกตหุบเขาอสรพิษเนี่ยคุณกดเข้ามาดูเห็นไหมมันก็จะมีสีฟ้าเห็นไหมเนี่ยทั้งดำนะครับอันนี้เนี่ยลูกแก้วสีดำเนี่ยจะเอาไว้ยัดในส่วนของพลังฉีแล้วก็น้ำมันเนี่ยจะเอาไว้ยัดในส่วนของสภาวะร่างกายนะครับผมด้านหน้านะครับทีนี้เรามาดูนะครับผม เราสามารถหาจากที่อื่นอีกไหมพี่นะครับ ต้นไม้เนี่ยสมุนไพรเห็ดพวกนี้เนี่ยนะครับแล้วก็พวก รากมะม่วงเนี่ยนะครับมันสามารถหาได้จากการขุดแร่พวกนี้ครับเนี่ย พวกแร่พวกนี้เลยนะครับแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าผมจะเจอของดีเข้าว่ะแป๊บนึงนะครับ เอาดิครับมาดิครับ มาดิอ้าวทำไมอะ โหลนายยังไงอะครับ โถนึกว่าจะเฟี้ยวโถ โอเคไปต่อครับผม ก็ในส่วนของสภาวะร่างกายพวกนี้เนี่ยนะครับเราสามารถเก็บนะครับแต่ตอนต้นเกมผมแนะนำว่านะครับคุณควรจะมาเก็บไอ้สีขาวเนี่ยไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าเราจำเป็นต้องมาเก็บสีขาวเองนะครับผม เนื่องจากว่าเราจะต้องใช้ของที่เป็นพวกต้นไม้นะครับพวกเห็ดอะไรพวกนี้เนี่ยสีขาวในการที่เราจะต้องปลดสภาวะร่างกายขั้นแรกนะครับผมหรือพลังขั้นที่1นั่นแหละนะครับ เราจะต้องใช้สีขาวดังนั้นผมแนะนำว่าให้ขุดสีขาวเท่านั้นมันจะได้ของที่เป็นเศษของสีขาวแล้วมันรวมเป็นสีขาวอีกทีนึงนะครับดังนั้นขุดสีขาวจะเร็วที่สุดในการปลดสภาวะร่างกายตอนต้นนะครับผมแนะนำไว้แค่นี้ทีนี้นะครับน้ำมันบุปผาเนี่ยผมบอกแล้วใช่ไหมว่ามีดอกในดันแต่มันมีวิธีที่จะได้มาเนี่ยนะครับอีกหลายวิธีเลยนะครับเนี่ยไอเซียวเขาเดี่ยวเนี่ยนะครับมันก็สามารถแลกได้จากส่วนอื่นเรามาดูกันครับที่แรกที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือนี่ มาดูในส่วนของพอท่านแล้วกันนะครับร้านค้าห้วงเวลานะครับร้านค้าห้วงเวลาเนี่ยเห็นไหมครับเจ้าตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะมีอยู่ในดันนะครับผมส่วนอันนี้เนี่ยจะได้จากพวก raid boss รายวันนะครับผมแล้วก็อันนี้กับอันนี้เนี่ยอันสุดท้ายเนี่ยกับอันแรกเนี่ยจะได้หาง่ายมากไม่จำเป็นต้องแลกมานะครับผมมันได้จากเอาง่ายๆก็ว่ามันหาง่ายแล้วกันครับไอ้2ลูกเนี้ยนะครับพวกมอนทั่วไปที่อยู่ด้านนอกจะ drop นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นในเขาวงกตที่ผมบอกส่วนลูกอันนี้เนี่ยจะลงได้จากพวก raid boss 15หรือว่า raid boss 5นะครับผม แล้วก็นี่เห็นไหมมันสามารถแลกได้นะครับดังนั้นถ้าเราอยากจะได้สีฟ้าของมันเราก็แลกแค่อันบนเนี้ยเห็นไหมครับนี่ไงนะครับกล่องน้ำมันบุปผาอันหายาก1กล่องจะบรรจุ5อันนะครับคุณใช้แต้มนะครับก็คือแต้มนี้นะครับ 2,000 แต้มได้แล้ว1กล่อง นะครับแต้มนี้เนี่ยเราจะหาจากไหนครับเราก็จะได้จากการลงพวกจัตุรัสเวทมนต์นะครับผมแล้วก็ ได้จากการลงจัตุรัสนะครับก็คือพอท่านเนี่ยนะครับยอดเขาลับแลกับจัตุรัสไม่ว่าเราจะลงยอดเขาลับแลไปขุดแร่ก็ได้นะครับผม หรือว่าเราจะลงจัตุรัสไปขุดแร่หรือว่าตีมอนนะครับทั้งสองอย่างเนี่ยทั้งขุดแร่ทั้งตีมอนมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้เจ้าเหรียญนั้นมาแลกนะครับผมในร้านค้าห้วงเวลาด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นวิธีหาวิธีหนึ่งนะครับแล้วก็ อีกวิธีหนึ่งเนี่ยมันยังมีนะครับบางอย่างที่มันสามารถพอแลกได้ก็คือในบ้านกิวของเรานะครับแต่บ้านกิวเราต้องอัพในส่วนของร้านค้าเนี่ยเลเวลเยอะหน่อยนะครับ เรามาดูนะครับ พวกกล่องหินปีศาจแสงจันทร์อะไรพวกนี้นะครับเป็นของที่เอาไว้อัพพลังฉีนะครับพวกยาศีลธรรมหายากเห็นไหมครับพวกน้ำบริสุทธิ์อันหายากทั้งหลายเนี่ยมันสามารถใช้แต้มกิวในการแลกได้เห็นไหมกล่องหนึ่ง 35,000 นะครับยาคุณธรรมนะมี2เม็ดแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำบริสุทธิ์อันหายากเนี่ยก็เช่นกันครับ 35,000 ได้5อันนะครับผม ดังนั้นในนี้เนี่ยมันก็มีให้คุณแลกเช่นกันเห็นไหมครับ ดังนั้นก็ ลองดูนะครับมันมีให้เราแลกหลายที่แต่ว่า เอาจริงๆตรงนี้เนี่ยคุณควรจะต้องเลือกดูแล้วก็คิดดูเอาเองว่าคุณต้องการอยากจะแลกอะไรนะครับเพราะว่า มันก็มีสิ่งล่อตาล่อใจไม่ว่าจะเป็นยาคูณ EXP กาคูณ drop นะครับผมหรือว่าจะเป็นคูณ2นะครับ1ชั่วโมงนะครับมันมีให้คุณแบบเยอะนะครับผมหรือจะเป็นเงิน เนี่ยเหรียญละ 1,500 ได้ 10,000 คุณแล้วแต่ว่าคุณจะขาดอะไรหรือว่าอยากจะได้เป็นแบบเนี้ยแร่นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นพวกแร่ในการทำพวกนี้นะครับจริงๆเนี่ยเรามาทำพวกอย่างนี้ดีกว่านะครับ แลกพวกเป็นกล่องอย่างเงี้ยไปเลยนะครับจบๆไปนะครับก็ถ้าเราขาดสมุนไพรก็นี่ไงในนี้ก็มีเห็นไหมครับถ้ากล่องเขียวเนี่ยคุณก็แลกไปดิเห็นป่ะสมุนไพร20อันแต่เห็ดหลิงจือ10อันเนี่ยรากสมุนไพรอีก10อันคุณซื้อกล่องเดียว 4,000 เนี่ยแม่งได้หมดนี่เลยทั้งหมด40ชิ้นนะคิดดูแล้วกันนะครับถ้าเป็นของฟ้าก็มีนี่ไง10 5 5เป็น20ชิ้นนะถ้าเป็นของฟ้าใช้แต้ม 18,000 นะครับดังนั้นอย่าลืมนะครับในการบริจาคกิวทุกวันคุณเข้าไปที่คลังนะครับแล้วก็กดที่บริจาคครับใส่แร่ทองใส่เงินไปนะครับบริจาคหมดเลยเต็มแม็กเห็นไหมครับคุณก็ได้แต้มกิวมาแล้วนะครับต่อไปก็เหล็กทองนะครับก็คือ Dark Steel แม่เหล็กทองเหล็กดำนะครับก็คือ Dark Steel ก็บริจาคไปครับแค่ 5,000 เองครับคุณยืนขุดแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับแล้วก็แก่นพลังนะครับก็คือลำนะครับผมเรียกว่าต้องไปยืนลำนะครับส่วนทองเนี่ยคงไม่ต้องนะครับถ้าเกิดว่าใครมีรวยก็บริจาคได้นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าการที่คุณจะเพิ่มแต้มกิวเนี้ยก็อย่าลืมบริจาคแล้วกันทุกวันนะครับผม ต่อมาเราข้ามไปดูส่วนพลังชีครับพลังชีเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะมีนะครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเวลาเราอัพข้ามขั้นเนี่ยมันจะต้องใช้พวกยาศีลธรรมหินปีศาจนะครับผมหินเวทแสงจันทร์นะครับน้ำบริสุทธิ์นะครับพวกของเหล่านี้นะครับจะต้องใช้ในการอัปเกรดขั้นก็คือหมายความว่าขั้น1ขั้น2ขั้น3ขั้น4เนี่ยตอนนี้ผมเป็นขั้น 400% แล้วนะครับเนี่ยผมต้องใช้พวกเม็ดเม็ดเนี่ยอัพไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ผมจะมาขึ้นให้ดูแล้วกันจะได้เห็นภาพว่าเป็นยังไงนะครับดูนะขั้น4ผมก็มีของครบแล้วเป็นของสีฟ้าผมก็ขึ้นเป็นขั้น5ปึ้ง นะครับพอผมขึ้นไปขั้น5ปุ๊บเห็นไหมครับมันจะใช้พวกยาหินอ่อนอันหายากมันจะใช้พวกเนี่ยยาหยางแก่อันหายากเนี่ยอัพไปปุ๊บเนี่ย CP ก็เพิ่มเห็นไหมครับดูนะ เห็นนะขึ้นไปแล้วเห็นนะกดไปอีกครับผมกดไปเรื่อยๆนะครับยิ่งปลดยิ่งเพิ่มยิ่งปลดยิ่งเก่งยิ่งอัพยิ่งเก่งนะครับดังนั้นความต่างของตัวละครเนี่ยบางครั้งเราดู CP บางคนก็งงว่าทำไม 60,000 แต่สู้ 70,000 ไม่ได้ 60,000 สู้ 65,000 ไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับผมทำไมอ่ะ หรือบางคน 65,000 แต่สู้ 60,000 ไม่ได้บางคน 70,000 สู้ 60,000 ไม่ได้ ก็มีนะครับผมเองก็ยังไล่เลยครับผม ดังนั้นคุณต้องเข้าใจด้วยว่าพวกกำลังภายในพวกนี้สำคัญนะครับ สำคัญนะครับเห็นนะทั้งหมดเนี่ยแล้วพอคุณปลด5ปุ๊บเนี่ยดูนะพิชิตเห็นไหมพิชิตของผมก็ปลดอีกเห็นป่ะพอพิชิตของผมปลดนะครับอันเนี้ยเขาบอกว่าให้เลื่อนขั้นสภาวะ ไม่ใช่เขาให้เลื่อนขั้นคัมภีร์นะครับผม5ดาวนะครับทั้งหมด 4/4 พอผมเลื่อนครบตามที่เขาต้องการปุ๊บผมก็กดเลื่อนขั้นแล้วก็กดให้เพื่อนช่วยเร่งให้นะครับหรือถ้าเราต้องการจะเร่งเองเนี่ยก็ใช้ทั้งหมด178 175แล้วเห็นไหม มีคนกดเร่งมาให้2คนแล้วนะครับดังนั้นก็แค่เข้า Discord ไปบอกมันจะเต็มทั้งหมดคือ20นะครับพอมันเต็ม20ปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยมากดเร่งแต่ผมขี้เกียจรอเห็นไหมพอเราเร่งปุ๊บเห็นไหมครับพอเราปลดไอ้นี่ไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็ได้พลังเพิ่มมาอีกแล้วนะครับเนี่ยเห็นปะพลังก็จะดีดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับดังนั้นอย่าลืมครับว่า ตรงเนี้ยนะครับสำคัญนะครับการฝึกฝนคุณจำเป็นจะต้อง มาอัพ บางคนไม่อัพเลยครับเล่นไปเรื่อยๆแล้วอัพแต่ของฟ้าของฟ้าอย่างเดียวสรุปสุดท้ายก็ เป็นไก่ให้เขาตบนะครับเพราะว่าเราไม่ได้รู้เลยว่าเนี่ยของพวกนี้คุณดูดิเนี่ยเพิ่มอะไรบ้างอ่ะดูนะเห็นปะพลังโจมตีกายภาพดูเด็ โจมตี monster แรงขึ้นนะครับผมป้องกันอาคมป้องกันกายภาพการหลบการคีนะครับผมมาการแม่นนะครับผมลดความเสียหายจาก monster MP เลือดนะครับพลังโจมตีกายภาพหลบหลีก critical สภาวะร่างกายนะครับมีอะไรบ้างเนี่ยดูดิพลังป้องกันภาพนะครับพลังป้องกันกายภาพนะพลังป้องกันอาคมนะครับเลือดนะครับ MP นะครับผมแล้วก็หลบหลีกนะครับแม่นยำนะครับแล้วก็โจมตีกายภาพดังนั้นจำไว้ว่าในส่วนของ การฝึกฝนสำคัญมากนะครับเพิ่ม CP เป็นหมื่นเลยนะครับอย่าลืมไปทำกันนะครับผมยังไงวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมครับเงาะ Channel นะครับถ้าชอบถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ บายจ้า